เริ่มแล้วนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะฮะ คิวงานนะครับที่เข้ามา แบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวที่จริงลูกค้า จองมาสักระยะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นัดวันเข้าคันนี้แหละที่ผมยังเกรงๆอยู่ว่าลูกค้าจะเข้าวันไหนเพราะว่าคันนี้ทำ combo set เลย combo set คืออะไรนะครับตั้งแต่การติดฟิล์มใสกันรอยนะฮะ กระจกฟิล์มกันร้อนวีคูแล้วก็ฟิล์มกันหินดีกระจก ExoShield ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นใดไม่ว่าจะเป็นงาน detailing ไม่ว่าจะเป็นงานติดฟิล์มใสติดฟิล์มสีนะฮะหรือเคลือบแก้วเราจะต้องเตรียมผิวก่อนอย่างเช่นคันนี้นะฮะ มีริ้วรอยเล็กน้อยไม่เยอะไม่เยอะไม่น่ากลัวแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จอดคลุมผ้าตลอดแล้วก็มีการติดฟิล์มใสมาบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมีติดฟิล์มใสอยู่ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งเห็นเลยนะเห็นเลยว่าติดฟิล์มใสอยู่ เราต้องรีมูฟออกก่อนเพราะยังไงเดี๋ยวเราติดฟิล์มใสใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนะครับก็ข้อดีของ ต้องดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ เฮ้ยฝั่งนี้กับฝั่งนั้นคนละฟิล์มกันวะ จริงเย่ฝั่งนี้นิ่ม ฝั่งนี้นิ่มบึ๊บเลย <laughs> อีกแล้วนะครับเจออีกแล้วนะฮะฟิล์มทั้งคันแต่ว่าฟิล์มไม่เหมือนกันมาคันที่แล้วก็เจอมา Mercedes-Benz สีดำ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับก่อนฟิล์มอีกฝั่งนู้นเป็นอย่างนี้อีกฝั่งนึงเป็นอย่างนี้คนละแบบกัน เห็นเลยนะฮะอันนี้คือรายละเอียดนะตอนนี้เรากำลังเก็บ detailing อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราเคลือบแก้วบนสีจริงก่อนที่เราจะติดฟิล์มใสกันรอย เข้าไปด้วยแล้วก็ติดแล้วก็เคลือบบนฟิล์มใสครั้งหนึ่งนะครับข้อดีเหตุผลประโยชน์ในการติด ในเคลือบแก้วก่อนที่เราติดฟิล์มก็คือการรีมูฟออกในภายหลัง ก่อนหน้านี้จะมีรถ Taycan นะครับที่จริงเพิ่งไปส่งเมื่อกี้ไม่งั้นจะให้ดูแล้วแต่ทุกคนคงเห็นแล้วแหละว่ามันเรียบร้อยยังไงมันเรียบร้อยเพียงไหนมันพร้อมที่จะส่งถึงมือคนใหม่ แบบไหนนะครับบอกได้เลยว่ามันถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ารีโมทมาแล้วรถยังสวยงามเหมือนเดิมอย่างเช่นคันนี้ดูแล้วเนี่ยรอยหินยังไม่เกิดขึ้นแต่ลูกค้าแน่นอนทุกคนว่าต้องการให้มันไม่เป็นรอยหินแน่นอนแม้กระทั่งตัวกระจกคันนี้ถ้าติดกระจกถือว่าคุ้มมากครับเพราะว่า อธิบายเรื่องของกระจกแตกของรถ Supercar ก่อน เท่าที่ทราบคือXF 25,000 เลยนะครับจ่ายก่อนเลยส่วนแรก 25,000 แต่ฟิล์มกันรอย ExoShield อ่ะมีราคาที่ 15,000 นะครับแต่กระจกอ่ะจริงๆมีราคาทั้งหมด 300,000 นะครับ3 ถึง 4 แสนนะครับ บานหนึ่งอ่ะบานหนึ่ง3-4 แสนไม่ควรไปเหยียบเล่นนะฮะแล้วก็คันนี้นอกจากติดฟิล์มภายนอกแล้วยังมีติดฟิล์มกันร้อนภายในของ VQ ด้วยเป็น X Series รอบคันนะครับผมแนะนำให้เป็นตัว X40 เพราะว่าตัวนี้กันความร้อนได้จริงได้ดีมากๆรวมถึงกันคลื่นรังสีอินฟราเรดแบบดีมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเป็นงานต่องานแล้วกันรวมกันคันนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 4-5 วันต้องมีนะครับเพราะว่าในส่วนของวันนี้เราเตรียมผิวนะครับแล้วก็ เคลือบแก้ว เป็นตัวที่ไม่ลื่นนะถ้าติดตัวลื่นมากๆอ่ะเคลือบตัวลื่นมากๆนะเราจะติดฟิล์มใสกันรอยไม่ได้นะครับอันนี้ผมขอกลับกล้องดีกว่าทุกคนยังคงอยากเห็นรถละนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Lamborghini Huracan นะครับตัวนี้เป็นตัว 610-4 นะฮะคือตัวขับ 4 นั่นเองนี่ LV 64610-4 610 ม้านะครับลงทั้งหมด4ล้อล้อเปลี่ยนมาเป็นของ BBS นะฮะ ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มเดิมแหละปั๊มเซรามิกของเขานะก็เป็นตรงนี้แหละนะครับ นี่ใหญ่ๆบึ้มๆอย่างนี้นะครับล้อหน้า Pilot Sport 4 นะฮะ ยางหน้ากว้างเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ดูเลยน่าจะเป็นหน้า9หน้า10หน้า11ประมาณนี้ปกตินะครับของ Lambo แต่นี่ก็โอ้ วิ่งกันนะเนี่ย วิ่งด้วยความเร็วเหมือนกันนะครับดูจากการสึกหรอของหน้ายางนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะพามาดูรอบๆคันคันนี้มีของแต่งด้วยนะ ของแต่งนี่คือว่า ทำให้รถมีความโหลดเข้าไปอีกประมาณ1นิ้วถึงนิ้วครึ่งเห็นปะปกติของเดิมมันอยู่ตรงนี้มันก็เตี้ยอยู่แล้ว อันนี้มันเตี้ยมากกว่าเดิม เข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับเฮ้ยสติกเกอร์นี้ออกได้เลยเพราะว่ามันหลุดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ชุดแต่งด้านข้างในชุดแต่งพวกคาร์บอนพวกนี้ เราติดได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวฟิล์มเนี่ยอาจจะต้องลอกก่อน เพราะว่าตัวฟิล์มใสกันรอยถ้าติดกับตัวคาร์บอนแล้วบางทีจะหลุดล่อน ง่ายไอ้ต้องบอกลูกค้าด้วยแต่ผมจะบอกลูกค้าอีกทีหนึ่ง พวกนี้ควรติดพวกนี้ควรติดแต่ฟิล์มกระจกเนี่ยจะติดแต่บานนี้นะครับบานข้างๆไม่ได้ติดนะครับข้างนอกอ่ะติดข้างนอกเอโซชิลติดข้างนอกนะครับแต่ว่าข้างรอบคันคันนี้จะติดเป็นตัว V-Cool ด้านในนะครับส่วน ฟิล์มคันนี้ติดข้างในไม่ได้นะครับจะมีด้านในข้างในนิดนึงตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวผมถามช่างก่อนว่าควรติดไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดได้หรือเปล่าก่อนนะ โอเคเลยทีเดียวนะรอบคันตอนนี้สวยงามแล้วนะฮะ พร้อมที่จะเคลือบแก้วเบอร์แรกแล้วนะครับนี่ทะเบียนคันนี้นะครับสวยงามมาก789ตอนนี้ที่ร้านมีทะเบียน789อยู่2คันนะครับคันข้างนอกก็789เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สวยงามเพียงใดนะครับ คันข้างนอกนี่น่าจะเห็นกันบ่อยๆแล้ว แต่คันนี้คือเราเพิ่งมานะครับ ที่ร้านเราจะมี Huracan อยู่ 2-3 คันนะครับมีคันหนึ่งสีเหลืองคันหนึ่งสีแดงออกส้มนี่มีคันนี้มีสีขาวนะครับก็ครบสีแล้วครบแม่สีแล้วมีน้ำเงินมาก็ดีนะฮะ ครบแม่สีเลยทีเดียวโอเคข้างหน้าข้างนอกจะมีคันอีกคันหนึ่งก็เป็น789เหมือนกันเห็นไหมครับนั่นนะครับคันนั้นลูกค้าประจำนะครับมาล้างประจำอยู่แล้วครับไอตรงนี้ออกเลยนี่ ตรงนี้เดี๋ยวออกเลย ลอกติ๊กเกอร์ตรงนี้ออกไปเลยมันไม่อยู่แล้ว โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะมิกกี้เสียรถสวยต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยที่นำรถคันนี้เข้ามาก่อนกำหนดแล้วกันใช่ว่าก่อนกำหนดที่จริงอาจจะมาเย็นหรือมาพรุ่งนี้แต่มีเวลาให้เรามากขึ้นเราก็มีเวลาเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับรายละเอียดของตัวรถเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มต้นการทำงานเลยก็คือการเตรียมผิวเนี่ยก็สำคัญนะครับแล้วก็ในคิววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการติดฟิล์ม กันรอยกันหินดีกระจกก่อนเลยนะครับแล้ววันพุธก็จะมีการติดฟิล์มข้างในแล้วก็อีกวันพุธเหมือนกันอาจจะมาติดฟิล์มแต่กันรอยแล้วนะครับก็ทำเป็น step เลยเพราะว่าทุกงานมันต้องแยกกันทำโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้เดี๋ยวเราสวยลาไปลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ